สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็น วันครอบครัวนะครับ วันเสาร์
你们
ซึ่งฝนก็ตกมาพอดีนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ครอบครัวเรานะครับ จะนัดกันมาดำนา อันนี้เป็นนาอินทรีย์นะครับ ได้ไถคราดเรียบร้อยครับ กล้าก็อายุประมาณสัก 25 วันนะครับ ตามที่ ได้ตกกล้าไว้ นี่ก็ถอนกล้ามาดำครับวันนี้ ซึ่งเด็กๆก็สนุกสนานมากครับ กำลังหาปูหาปลากันอยู่ แต่ส่วนพ่อแม่ก็ดำนา ตามระเบียบครับ ซึ่งตอนนี้ราคาประมาณเที่ยงนะครับ ได้แต่จิ้มปูอยู่นั่นแหละครับ ไม่ยอมช่วยดำนา นี่นะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะครับพวกเราจะไว้กินกันนะครับ ก่อนจะดำนาก็จะจับปูกับปลาอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นอาหาร มื้อเที่ยงนี้นะครับ
อาพ่อบู
ส่วนลูกชายคนเล็กนะครับ ไม่ยอมลงจากเอวครับตอนนี้ <laughs> แล้ว นี่นะครับ ก็เป็นวิถีบ้านๆที่พวกเรา ปฏิบัติมานะครับ เป็นเวลา4 ปีที่มาทำวนเกษตรอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวนะครับ ส่วนนาดำนี่ก็ดำไม่เยอะครับ ประมาณ1 ไร่นะครับ ไว้อนุรักษ์พันธุกรรมนะครับ เนี่ยแฟนก็กำลังดำอยู่ ยังไงก็เพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ